ไม่เห็นมา นะ இல்ல இல்ல. สวยไหมภาพ ผัดเลยเลยเธอ กูรู้กูรู้อยากกินจังเธอ มามามากินข้าวด้วยกันเถอะไม่ใช่ข้าวเลยยำขนมจีนยากมาหลายวันเลย ตักที่จานก่อน อยากกินมาเถอะหลายวันแล้วไม่ได้ทำคลิปส่งกินขนมจีนฉลองกันดีว่าตือมามามาอร่อยจังวู้ตือ ไม่เผ็ดตือ ยำขนมจีน ขอสักทีนะขอสักคำหนึ่งค่ะ จ้ามาเรื่อยครับ กินด้วยกันจ้า กินก่อนนะ <laughs> กินก่อนละ อันนี้นะจ๊ะ เราก็จะตัดยาวไป เพราะว่าจะเอาไปปลูกนะจ๊ะเธอจ๋า ใส่พริกหลายดอกหน่อยนะจ๊ะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการปอกหัวหอมนะเธอนะปอกหัวหอม มันโง่มันแสบตาเถอะ แสบตามากเถอะจะจำเป็นเถอะโง่นี่นะ แสบตามันตาอยู่เลย ป้าลูกมะนาวถือป้าลูกมะนาว ป้าลูกมะนาวนะจ้าปล่อยยำมันต้องเปรี้ยวๆอ่ะถือ แก๊สถือติดแก๊ส ติดแก๊สแล้วก็ตั้งหม้อเข้าไปเถอะ นั่นไง ถือยัง ตั้งหม้อให้ต้มตอนนี้จะต้มกุ้งนะจ้าเตอจ๋า น้ำเดือดแล้วเธอน้ำเดือดแล้วเธอ หัวใจนะจ้ากุ้งมีเห็นมาเป็นรูปหัวใจ ใส่ใจ ใส่เรื่องราวเข้าไปนะจ๊ะ ใส่ก็ เอา เทก็ไปเลยจ้า เทน้องก็ไปเลยจ้า กุโลกุโลเตอกุ้ง เห็นยังพ่อน้องตัวแดงนะจ๊ะตัวแดงก็ยกขึ้นนะจ๊ะเธอจ๋า ตัวแดงยัง แดงไม่ปวดทีเลย ตอนนี้สุกเลยนะจ๊ะกุ้ง สุกแล้วค่ะ จะตักใส่อย่างนี้นะคะ โอ้ไม่โจ <laughs> ไม่โจถือ ตักแบบนี้เสีย สุกเลยนะเธอกุ้ง เจียมปอง เคียงตั้งเม็ดนะจ๊ะ เนี่ยกุ้ง หัวหอม ตีปี ถั่วที่หั่นแล้วก็ดีปี เอ๊ะ ปี ไอ้นั่น ฝรั่ง ผักชีฝรั่งเธอ แล้วก็หนมจีนที่ขาดไม่ได้หรอก ก็ไหมภิรมย์พร ไหมชม้อยพรนี่แหละ ไม่รู้จะไม่ใส่ไหม หรือจะใส่น้ำบูดูดีเธอ เนี่ย เดี๋ยวมาแลวิธีการทำนะจ๊ะ อยากน่าแล้ว อยากกินจังหูเธอ อยากกิน กินครั้งที่ 350 แล้วเธอ ทำแต่หนมจีน ของชอบเธอ ของชอบ นั่นแน่ของชอบเป้เนี่ย ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ขั้นตอนจะทำกินแล้วนะจ๊ะเธอจ๋า อันดับแรกก็คือน้ำปลาร้านะคะเธอนะ ไหมภิรมย์พรนี่แหละ เออ นี่ไหม เทไหมเข้าไปเธอ หนึ่ง สอง เอ้ย อยากกินนัก วันนี้ขอไหมก่อนนะคะ ไม่ใช่น้ำบูดูนะจ๊ะเธอจ๋า ตอนต่อไปคือ ใส่น้ำตาลทรายเธอ น้ำตาลทรายนะ อย่าใส่มากแรง ใครกินหวานก็กินหวาน ชอบหวาน เธอ แล้วก็ใส่เติมทิพย์เข้าไปเธอ ใส่เยอะๆ ทำไมเป็นหวานเธอ เสร็จแล้วก็บีบส้มนาวเธอ ส้มนาว ส้มนาวขาดไม่ได้เลยเธอ บีบส้มนาว บีบส้มนาวเข้าไป ไล่ๆ หน่วยยิด แล้วก็คุเล คุเลเธอ คุเลเข้าไปเธอ อยากกินจังหูเลย อยากกินนี่ นี่เสียงว่าอยู่สักคลิปอากาศ <laughs> เธอ เสร็จแล้วก็เทนี่เข้าไปเธอ ดีปลี ดีปลีก่อน ดีปลี เออ เนี่ยเธอ ใส่แล้วก็กุโลกุโล เอาใส่หอมนี่เข้าไปเลยเธอ ใส่มากแรงเต็ม เสร็จแล้วก็ใส่ลูกเขือนะ ใส่เข้าไปเลยเธอ พร้อมที่จะทำแล้วนะคะ พร้อมที่จะกินแล้วนะคะ ยำฉัน กุ้งเข้าไปเธอ ใส่กุ้งเข้าไป กุ้งใส่มันสีนี้วะ ใส่ลาวละ แม่เมื่อกุ้งดิบ โอ้ย กุ้งสุกเนี่ยเธอ เธอเสร็จแล้วก็ใส่กุ้งกับกุโลกุโลให้เธอนะ แล้วก็เอาหนมจีนใส่เข้าไปเลยเด้อ อยากกินจังหูเร็วนี่ เที่ยงแล้วนี่ไม่ใช่เสร็จเรื่องที่เธอ มาซาร้อยน้ำลายย่อยหลายเธอนี่กังที่356แล้วนี่ ทำหนมจีนเด้อ ว้าว น่ากินมากเธอน่ากินมาก มากิน ยำหนมจีนรัวรวยรวยเด้อรวย สุด ขอกินก่อนนะ มากินด้วยกัน